ไปไหมฟอร์จูนขึ้นสิ ฟอร์จูนขึ้นครับ ไฟเลี้ยวไม่มีเลยครับ ทะเบียนไหนนะไม่มีไฟเลี้ยวเลย ให้สัญญาณกันหน่อยนะครับพี่น้องการขับรถนะครับ ไฟเลี้ยวสำคัญนะครับ ไปครับตามท้ายฟอร์จูนไป ชัดหรือเปล่า โค้งข้างหน้าก็เป็นโค้งอันตรายนะครับ ตรงนี้มีช่องให้คนข้ามด้วยครับใครขับรถมาต้องระวังเนี่ยมีช่องตรงกลาง มอไซค์ข้ามได้ครับตรงนี้มีอุบัติเหตุหลายรอบแล้วนะครับ เป็น barrier ปูนทั้งแท่งนะครับด้านหน้าเลยนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นอำเภอหนองวัวซอนะครับ แต่ว่าตัวอำเภอจริงๆต้องเลี้ยวนะครับต้องเลี้ยว ตรงนี้กำลัง ทำป้ายใหม่นะครับก็ปลดป้ายไป ข้างหน้านะครับ ปกติจะเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุดรธานีนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็พี่ใหญ่บังลายไว้นะครับ ไปไม่ได้ จะรอความเร็วครับเมื่อกี้ฟอร์จูนปาดไปแล้ว โดท่าแล้วพี่ใหญ่ไม่ลงนะ ลงไหมพี่ใหญ่เหมือนจะลงแต่ไม่ลงครับ ไม่ลงผมลงนะ ให้สัญญาณหน่อย ตีไฟหน่อย พี่ใหญ่ไม่ลงผมไปเองนะครับ โอ้ยโอ้ยเด้งหน้าดู ตรงหน้านี่ก็คือแยกหนองวัวซอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด โรงพยาบาลหนองวัวซอจะอยู่ข้างนอกนะครับ ส่วนที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็ส่วนราชการอื่นจะอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลนะครับซ้ายมือเรานะครับโรงพยาบาลหนองวัวซอ เห็นป้ายไหมครับป้ายจะเขียนว่าหนองวัวซอนะครับเลี้ยวขวานะครับ นี่อุดรหนองคายตรงไปนะครับ ฟอร์จูนปิดปิดทะเบียนเขาหน่อยเบอร์เบอร์หน่อย มันใกล้เกินไปเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นนะครับ เดี๋ยวจะผิดกฎกติกามารยาท ครับดวงอาทิตย์สวยๆครับตอนเช้าครับ ผ่านแยกไปแล้ว ฟอร์จูนออกซ้ายไปนะครับ ผมก็น่าจะตามฟอร์จูนนะ ฟอร์จูนเหมือนลังเลครับ เหมือนจะโดนบังลายนะผมอย่างเงี้ย นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ขอไปหน่อย ฟอร์จูนไม่เร็วแล้วครับ ไม่เร็วผมไปนะผมก็ความเร็วรีบอยู่เหมือนกันนะครับ พอพอเหยียบก็เหยียบนะครับฟอร์จูนครับ ทำไมเป็นแบบนี้ครับฟอร์จูนครับ แบบนี้ผมไม่ไปนะบางลายนะข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์นะครับ ความเร็วเมื่อกี้วิ่งไปเก้าสิบนะครับ มอเตอร์ไซค์เขาไม่วิ่งไหลทางครับจริงๆเป็นการที่ถูกแล้วครับมอเตอร์ไซค์ไม่วิ่งไหลทาง แต่ว่าคนขับรถมองว่ามันขวางนะครับขวางถนน ไปเรื่อยๆครับ เขาไม่ให้แซงเราก็ไม่แซงครับตามตามท้ายไปเรื่อยๆครับผมเว้นระยะห่างไว้หน่อยนะครับ อย่าไปกวนกันมากขับรถมีน้ำใจบ้างนะครับ เขาแซงเราแซงก็เปลี่ยนกันนะครับ ถ้าเขาไม่แซงก็ไม่ต้องแซงนะครับ อ่าเห็นไหมความเร็วเร็วขึ้นไปละโอเคก็ไปได้นะครับ เมื่อกี้เขาเหมือนชะลอ ศักดิ์ศรีรถนะครับศักดิ์ศรีรถ เทียบไปกับรถผมรถตอนเดียวเนี่ย วิ่งขวาไม่ได้พี่น้องเอ้ยโดนเปิดไฟไล่แล้วนะครับ มันเหมือนรถราคาถูกนะครับราคาถูกที่สุด แล้วก็ ศึกศักดิ์ศรีด้วยแล้วมั้งผมว่า แต่ว่า แต่ว่าก็ เป็นจริงๆนะขับรถ อ่าคันตอนเดียวเนี่ย มีคนและวิ่งขวาไม่ได้ครับวิ่งไม่ได้ก็วิ่งซ้าย ไปเลยครับไม่ซีเรียสครับวิ่งซ้ายครับถนนดีเยอะ ก็อันนี้ยาวๆครับ กี่นาทีครับไปแล้วเนี่ย ห้านาทีแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดหนองแซง วัดถ้ำเกียร์นะครับ วัดหนองแซงนี่ขวามือมีพระพุทธรูป องค์ใหญ่มากนะครับ องค์ใหญ่มาก เมื่อกี้ ตรงนี้ก็เป็นแยกไฟแดงนะครับ แยกไฟแดงตรงนี้เขาเรียกว่าวัดหนองแซง แยกวัดหนองแซง ขวามือเป็นวัดถ้ำเกียร์นะครับ ถ้ำเกียร์ เขียนว่าถ้ำเกียร์จริงๆนะฮะ เกียร์แบบเกียร์สระเอียนะครับ อันนี้ยังเป็นไฟกระพริบซ้ายนี่ครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ ใหญ่มาก ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะ เข้าไป สักการะได้นะครับ อีกสิบกว่าโลครับ ประมาณสิบสองโลนะครับ ถึงอุดรธานียังไงวันนี้ขออนุญาตนะครับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ